รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้นะคะดิฉันก็เข้ามาในพื้นที่สวนมังคุดของพี่สำเริงผู้นี้พร้อมกับคุณวสันต์ศรีทองหนู ถือว่าเป็นมัคคุเทศก์พิเศษที่เราจะเข้ามาสนทนาร่วมกันว่าในช่วงระยะเวลาที่เรามาดูสวนมังคุดของพี่สำเริงซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มปรับปรุงคุณภาพมังคุดบ้านพะโต๊ะ
ครับ ครับ
แล้วคุณภาพนี่มันต้องชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปคุยกันค่ะว่ากว่าจะมาเป็นผลผลิตมังคุดในเชิงคุณภาพนั้น พี่สำเริงเธอมีหลักในการจัดการเพื่อส่งเสริมคุณภาพกันแบบไหนบ้างค่ะ สมมุติว่าพี่หน่อยอะไม่รู้ภาษาชัดเจนที่ต้องขอรบกวนคุณวสันต์ช่วยแปลให้ท่านผู้ชมได้ฟังพร้อมๆกันด้วย
อ๋อได้ครับ ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยกว่าจะมาถึงรุ่นนี้นะถ้านับย้อนไปเนี่ยตอนที่พอเก็บเกี่ยวเสร็จเมื่อรอบที่แล้วนะพี่เริงดูแลต้นมังคุดยังไงเนี่ยให้มันได้คุณภาพอย่างที่เรามาเห็นวันเนี้ย
ถึงของผมมีผมจะทำให้เจนอยู่เลยส้นนะ
อืม
กับไม่เจนอยู่เลย
อืม ครับ
อืมอืมอืม
ที่เจนที่กันน้ำกูผมจะไม่คาด
อืมอืม
ครับ
ครับอยากจะไม่คาดคือมันจะเอาจะเสมอกันหมดมังคุดนะ
อืมอืม
ที่ใบจะเอาเสมอกันหมดเลย
อืม
ครับ
อืมอืม
ที่มันจะเอาพร้อมกัน
ครับจัดการให้เตียนนี่ทำเพื่อตัดหญ้า
อืม
ตัดหรือฉีดครับ
ไม่ ตัดกับตัด
ตัดนะอ๋อ
กับตัดยาอย่างเดียว
อืมอืมอืม
แต่บางทีผมจะไม่ใช่ยาเลย
พื้นฐานก็คือทำสวนให้เตียนโล่งเตียนตลอดโดยการตัดหญ้า
ฐานเลย ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ
ครับให้ทำอย่างเสมอ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าฝนชุกหรือไม่ชุกนี่ก็ต้องวางแผนให้น้ำชุ่มชื้นบนผิวดินเราหมดเลยเหรอคะ
ครับ ครับเราคือต้องให้ดินแห้งอยู่เลยพอตัดไอ้พอนั้นพอเตียนแล้วซึ่งก็ดินแห้งนะดินแห้งครับ
ครับอืมอืม
พอดินแห้งก็ใส่ปุ๋ยเลย
ครับครับ
ครับใส่
อ๋อต้อง
อืม
ปุ๋ย
ให้ชื้นก่อน
ครับให้ปุ๋ยก่อน
อืม
นะคะแล้วถึงจะใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนไหมหรือว่าปุ๋ยเคมีเลย
ครับใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่เคมีเลย
เคมีเลย
อ๋อเหรอ
กับเคมีเลย
พี่เลือกสูตรไหนครับช่วงนั้น
8 24
8 24
8 24 24 3ตัว
8 24 24
เก็บลูกเสร็จตัดแต่งกิ่งไหมครับ
แต่ง
แต่งกิ่งเสร็จ
ทำพร้อมๆกันไหมระหว่างใส่ปุ๋ย
ก่อน
ก่อนนี้หมายถึงว่าตัดแต่งกิ่งก่อน
ครับก่อน ครับ
8 24นี่พี่ใส่ตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าต้องการอะไรครับ
เบื้องต้นทำใบ
อืมอืม
ทำใบอ๋อ
กับทำใบ
สงสัยนิดนึงว่าไอ้ตอนตัดแต่งกิ่งเนี่ยเพราะพอดีมันตั้งข้อสังเกตทรงพุ่มของมังคุดพี่อะพี่ตัดยอดบ้างมะตัดท็อปบนบ้างมะ
ไม่ค่อยได้ตัดนะผมนะ
เหรอแต่ไม่เห็นสูงมากเลยอะ
ไม่ตัด ไม่ผมจะไม่แต่งนะมังคุดนะ
อืมครับ
ผมจะแต่งในช่วงหลัง
อ๋
คือผมจะไม่แต่ง
อ๋อแต่งในช่วงล่าง
อกิ่งล่าง
ครับแต่งอย่างหลังคือจะคำ
อืม
พอถ้าแต่งหมามันจะหัก
อ๋ออ๋อ
ก็อัศยามาคำ
อ๋อใช้ไม้ค้ำ
อืม
ครับ
เอาจ้ะ
อืม
มาคำซึ่งไอ้แบบกิ่งมันจะมาสอน
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสรุปว่าสูตรฟื้นฟูต้นอันแรกเลยที่บำรุงให้เขาฟื้นต้นเร็วๆก็คือ8 24 24
ครับ
พอหลังจากนั้นล่ะใส่8 24 24กี่รอบกี่ครั้งจนกระทั่งที่เราจะเริ่มที่จะให้เขาแบบเป็นดอกอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ใส่แต่อยู่ที่สองครั้ง
อ๋อสองครั้งนะครับ
อืม
ครับแล้วก็ผมนี่ใส่ครั้งละ15กระสอบ
อืมเกือบ300 ตอน15กระสอบ300โลก็ตีตกลงตอนละโล
ไม่
ครับต้นโลขึง
โลครึ่งอ๋อ
ครับต้นเหล็กโลขึง
แปลหน่อยค่ะ
ครับครับพี่ก็บอกเป็นจำนวนกระสอบต่อพื้นที่ทั้งหมดพี่เขาคำนวณมาแล้วแหละต้นละโลครึ่งโดยประมาณ
อ่ะ เอาต้นละ 1กิโลครึ่ง
อ่า แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่อะครับ
ตรงพุ่มนี้ก็ประมาณ1กิโลครึ่ง
อ่า
นะคะต่อต้น
ครับ ต่อต้น
สำหรับสูตร8 24 24
824 ครับ
ครับใบใส่ที่จุดแดนะ
อือหือ
อืม
พอจุดแดเนี่ยใส่ใบจะมันจะออกมันหมดเลยครับ
ครับ
อืมอืมอืม
พอใจดังมันอยู่ประมาณสักเดือนกว่านะเดือน
ครับ
อืมอืม
กว่าซึ่งมันจะเริ่มแตะซึ่งพอเริ่มแตะหยอดพอว่าหยอดพอเริ่มจะไม่ค่อยจะถังได้เลยไปผีลาดนะ
อืม
อ่าฮะ
อืม
ใบเพสลัด
ซึ่งครับซึ่งที่ผมก็จะนั่นแหละเหลมฉาย ที่ทำโมทางใบ
ครับ
ครับ
อืม
และซึ่งพอเหลมจะออกแล้วเว้ยเอาจะออกมันก็จะออกแล้วนะเอา
อืม
แล้วก็อัดชุดซัมเมอร์ล่ะ
สูตรเสมอ
กับชุดซัมเมอร์
อืม
อ๋อ
15 15
พี่ก็ใช้824สองรอบในช่วงของการเตรียมต้น
จ้ะ จ้ะ
นะครับแต่พอถึงช่วงหนึ่งที่กำลังจะ
จ้ะ
ให้ออกดอกเนี่ย
อืม
พี่ก็ใช้สูตรเสมอคือตอนนั้นบำรุงทั่วไปแล้ว
อืมอืมอืม
บำรุงทั่วไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็การเร่งดอกของพี่ใช้วิธีการกระตุ้นทางใบ
อ๋อ
ใช้ปุ๋ยทางใบครับกระตุ้นหลังจากนั้นก็โดยประสบการณ์ของพี่บอกดอกมันก็ออกเลยตะกี้พี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าถ้าใส่ครั้งแรกนี่ใบมันจะมันขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋อ ร้อยอืม อา
อ่า
อาๆๆ
แล้วใส่ครั้งที่สองเนี่ยช่วงที่ใบจะเพสลาดแต่ว่าในช่วงนั้นก็มีการแตกใบใหม่ปกติ
อืม แตกใบน่าจะแตกถึง2ชุด ใช่ไหม 2ชุดเออแล้วชุดที่2นี่แหละที่เราคิดว่าเราจะเตรียมดอกโดยการที่เอาฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยทางใบ
ได้สองชุด อ่า ครับ
ครับใช่ใช่ใช่
ช่วย
ครับพอใบชุดที่สองเพสลาดพี่ก็ใส่ 824
ใช่ไหม อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อาอ๋ออืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็15อีกรอบหนึ่ง
อืมอืมๆค่ะแต่บทบาท8
สูตรเสมอนะครับ อืม
24 24นี่ในแง่ของมังคุดนี่ ถือว่าพี่เขาเอามาใช้เป็นกลยุทธ์ในการ
เป็นตัวหลักเลยใช่
ให้กับ มังคุดเป็นหลักเลยนะ
ครับเป็นตัวยื่นเป็นตัวยื่นเลย
ครับเป็นตัวยืนใช่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ ที่มีปัญหาข้องใจและอยากมาถามแทนคนปลูกมังคุดแล้วก็เจอมาเยอะเลยที่เขาบอกว่า ในช่วงพัฒนาแบบนี้ ถ้าหากว่า โอเคการดูแลน้ำของพี่คงไม่มีปัญหาเพราะพี่มืออาชีพแต่เรื่องของการเลือกสูตรปุ๋ยเพื่อลดปัญหา ไอ้เนื้อในที่มันเป็นแก้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ปัญหาเนี้ย
ครับ
ตัวการจัดการธาตุอาหารมันมีส่วนนะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันจะมีการธาตุอาหารที่มาช่วยแก้ปัญหานี้ได้
เออ อืมอืมอืม
ครับช่วยนะช่วย
อืม
มันก็จะมีตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำพี่เลิงวันนี้นะครับก็คือตัวแคลเซียมไนเตรต
อืม อืม
สูตรที่กระสอบจะเป็น 1500
อืม
ตัวแคลเซียมเนี่ยจะเข้ามาช่วย
อืมอืม
ให้ทางเปลือกมังคุด
อืม
ขยายไม่ว่าจะเป็นการขยายขนาดลูกให้มันโต
อืมอืม
สม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็ป้องกันผลแตก
อืมอืม
ป้องกันอาการที่เรียกว่าเนื้อแก้วยางไหล
อืมอืมอืม
ครับ เปลือกแตกยางไหลเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ
ครับ
อืมอืมพี่เรื่องเคยใช้บ้างไหม1500
ไม่เคยครับ
อ๋อยังไม่เคย
1500 แคลเซียมไนเตรตมี เป็นแคลเซียมในรูปของแคลเซียมออกไซด์ถึง 26% สูงมากพี่
อืม อืมอืมอืม
ครับ เป็นแคลเซียมที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลย
อืมอืม
ครับในรูปที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเลย
อืม
ครับ
มีมาให้สาธิตไหมมีมาให้สาธิตไหม
วันนี้มีปุ๋ยมาไหมมาเดี๋ยวใส่เลย
มีมาให้สาธิตไหม เออ
จะช้าไปสักนิดนึงแต่ก็ยังทัน
ค่ะ ยังทันไหมยังทันไหม
ครับยังทันยังทัน
รัศมีทรงพุ่มแค่นี้แนะนำเท่าไหร่
กิโลครึ่งพอดีครับกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งทรงพุ่มอันนี้นะ
ครับครับครับกิโลครึ่ง
ลองเอาต้นเดียวก็ได้แล้วสร้างบทพิสูจน์ดูนะคะ
ครับครับครับ
แล้วเดี๋ยวผ่านไปหลังเก็บเกี่ยวแล้วให้น้องๆที่เขาเป็นทีมงานอยู่ในพื้นที่มาตามเก็บ
ครับ
ติดตามครับ
ว่า พี่เริงประทับใจไหมแล้วมันรู้สึกว่ามันเนื้อในมันการขยายผลของมันดีมะดีมะเอ๊ะพี่เริงจะหวานเองได้ไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหมต้องเรียกลูกน้องไหม
ไว้ ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะโอเคเดี๋ยวเราจะสาธิตจริงเลย
ไม่ต้อง ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นเรามีนัดกับพี่อ๋อยเป็นประธาน
ครับ
แกบอกแกมีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวไปถามแกด้วย
ได้
นะ